สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็มากันตามสัญญาเลยนะคะที่แนนบอกว่าแนนจะต้องไป boost เข็มสามแล้วนะคะตอนนี้ก็ประมาณหกเดือนเกือบเกือบจะเจ็ดเดือนแล้วค่ะที่แนนฉีดวัคซีนเข็มที่สองไปนะคะก็คือเป็นซีโนแวคสองเข็มเนาะถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนก็ที่แนนไปตรวจภูมินะก็ดูได้ที่ลิงก์นี้เลยค่ะคลิกเลยนะแล้วก็วันนี้นะคะแนนจะมาบอกว่าแนนจะไปฉีด booster เข็มสามนะคะเป็นวัคซีน pfizer นะคะถามว่าแนนเป็น วี วี ไอ พี หรือเปล่าคือแนนไม่ใช่ วี วี ไอ พี นะแนนลงทะเบียนตามตามแบบของทุกคนทุกอย่างเลยคือต้องพยายามที่จะแบบติดตามข่าวสารนะคะพยายามเข้าไปอยู่ในแบบกลุ่มหลายๆกลุ่มที่เขาแบบแนะนำวัคซีนฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเข้าไปแล้วก็คือตั้งเตือนทุกอันเลยเพราะว่าตอนแรกโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะคะคือแนนอะก็อยากจะฉีดเหมือนกันแต่ว่าแนนมาเห็นตอนที่แบบมันเต็มแล้วเนาะเพราะว่าแบบตอนนั้นแบบนั่งทำผมนั่งทำอะไรอยู่ก็เลยแบบไม่ได้เล่นเนาะก็เลยทำให้แบบไม่ได้ของโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะคะตอนแรกก็เครียดเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้แล้วเราก็อยากฉีดแล้วตอนนี้แบบภูมิมันน่าจะไม่เหลือแล้วตอนแรกแนนคิดว่าแนนจะทำภูมิเปรียบเทียบนะคะระหว่างแบบที่แนนเนี่ยตอนเนี้ยประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนที่แนนแบบไปฉีดวัคซีนมาเทียบกับที่แนนไปฉีด pfizer นะคะแต่ว่าแนนคิดว่ามันไม่ไม่น่าจะมีประโยชน์เท่าไหร่เพราะว่าแบบครั้งแรกที่แนนไปฉีดอ่ะมันฉีดไว้นานมากๆแล้วเนาะก็น่าจะไม่มีแล้วค่ะก็ตีเป็นว่าไม่มีไปเลยแล้วกันเนาะก็อันนี้ก็จะไปลองฉีดใหม่ดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ ก็แนนจะบอกว่าการฉีดยาครั้งนี้ของแนนนะก็แนนพยายามที่จะแบบคือจริงๆแล้วมันมีให้บูสต์เข็มสามมานานมากแล้วค่ะตั้งแต่แบบประมาณเดือนเดือนกว่าๆถึงเกือบๆจะสองเดือนแล้วแหละเพราะว่าเขาจะมีให้ฉีดแอสตรานะคะแต่ถามว่าทำไมแนนถึงไม่ฉีดแอสตรานะคือส่วนหนึ่งเห็นมีคนเขาบอกอันนี้แนนไม่ใช่หมอนะคะแนนไม่ใช่หมอแล้วแนนก็จะไม่รู้ว่าไอสิ่งที่แนนพูดเนี่ยมันถูกหรือเปล่าแต่แนนเห็นมีคนที่แบบเขาให้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับแบบของแอสตรานะเขาบอกว่าแอสตราเนี่ยมันจะแบบเป็นเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดอุดตันหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคือด้วยความที่แนนอ่ะมีโรคเกี่ยวกับแบบเลือดอยู่แล้วแนนแบบประจำเดือนมาไม่ปกติแนนเป็นอ่า พี ซี โอ เอส ด้วยแล้วแนนก็มีภาวะเลือดจางนิดหน่อยนะคะแนนก็เลยรู้สึกว่ากลัวๆนิดนึงในการที่จะไปฉีดแอสตราเนาะก็เลยเลือกมาเป็นไฟเซอร์ดีกว่าก็คือพยายามรอถามว่าแบบหลายๆคนนะเพื่อนแนนก็เป็นเหมือนกันทุกคนอยากฉีดไฟเซอร์เหมือนกันค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราได้ซีโนแวคแนนก็ไม่อยากด้อยค่าวัคซีนนะแต่คือซีโนแวคภูมิมันไม่ขึ้นจริงๆอันนี้คือมันไม่ขึ้นจริงๆแนนมีหลักฐานว่ามันไม่ขึ้นจริงๆอย่างที่แนนไปตรวจภูมิมาครั้งที่แล้วคือแบบมันน้อยมากค่ะแล้วคือแนนก็สงสารทุกๆคนนะเพื่อนแนนหลายๆคนก็คือแบบไม่มีทางเลือกจริงๆอะว่าแบบเออคือมันเลือกวัคซีนไม่ได้แล้วเพื่อนก็อยากจะฉีดไฟเซอร์กันหลายคนมากแต่คือด้วยความที่แบบว่า ต้องออกไปทำงานหรือว่าต้องไปแบบพบปะผู้คนอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบเพื่อนๆแนนอะต้องแบบรีบไปฉีดก่อน แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวด้วยถามว่าแนนอะโดนครอบครัวกดดันไหมให้มาฉีดเข็มสามก็โดนกดดันเหมือนกันค่ะ ให้มาฉีดเข็มสามตอนแรกเขาก็บอกว่าแบบ ให้ไปฉีดไฟเซอร์เลย เอ้ยไม่ใช่ ให้ไปฉีดแบบแอสตราเลย เพราะว่าแบบเออตอนนี้มันไม่มีภูมิแล้ว แล้วคือแบบคนก็ติดเยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งแบบพ่อแม่ของแนนก็เพิ่งติดโควิดกันมาเหมือนกัน เขาก็เลยค่อนข้างกังวลเหมือนกันว่าการที่แนนแนนไม่ได้ฉีดเข็มสามเนี่ยมันจะเป็นปัญหาหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าเราติดโควิดขึ้นมานะคะ ก็เลยทำให้แบบ แนนก็เครียดเหมือนกันช่วงหนึ่งแล้วก็เคยที่จะแบบว่าเอออย่างนั้นเราไปฉีดแอสตราให้มันจบๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอคิดไปคิดมาบวกลบแล้วรู้สึกว่าแบบเออเราเราเรารออีกนิดนึงดีกว่า น่าจะดี แล้วก็วันนี้แนนก็รอจนแบบได้ฉีดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าขั้นตอนเป็นยังไง แล้วก็ฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่นะคะ แล้วก็วิธีการเตรียมตัวก่อนฉีดวัคซีนนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ กินไปเลยค่ะ กินไปจุกๆ กินไปจุกๆนะคะ <laughs> วิธีการเตรียมตัวฉีดวัคซีนเนาะ ก็เผื่อว่าเราจะแบบแฮงไปแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะกินได้นะคะ ก็กินไปจุกๆก่อนเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ก็วันนี้เนาะ นี่ค่ะ เป็นวัคซีนของ pfizer นะคะ นี่นะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แนนก็แบบ <laughs> ทำไมหน้าเป็นแบบนี้ ตอนนี้นะคะ แนนก็ฉีดวัคซีนเข็มสามเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่มีอาการอะไรเลย คือจะบอกว่าก่อนฉีดแนนก็แบบถาม make sure มากนะว่าถามตั้งแต่จุดลงทะเบียนนะคะว่าพี่คะพี่คะอันนี้ไฟเซอร์ใช่ไหม จนแบบว่าจนจะฉีดอยู่แล้วอะแล้วก็บอกพี่พี่อันนี้ไฟเซอร์แน่ๆนะเข็มนี้ไฟเซอร์นะอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะให้เราแบบมันจะเป็นถุงซองถุงนะคะ แล้วก็แบบมีวัคซีนอยู่ในนั้นแล้วเนอะแล้วเขาก็จะให้เราแบบว่าถือไปให้พยาบาลฉีดให้เนาะ ก็แบบ make sure มากก็คือไฟเซอร์นะคะ แล้วก็เอกสารทุกอย่างก็คือไฟเซอร์นะคะ ที่ได้ไปฉีด หลายๆคนนะคะ ก็ถามว่าแบบมีอาการอะไรไหมฉีดแล้วแบบปวดหัวตัวร้อนเป็นอะไรหรือเปล่า คือตอนนี้ยังไม่เป็นนะคะ
รีวิวตัวเองนะคะ ล่าสุดก็คือปวดหัวมาก มากแบบมาก ปวดไมเกรนเหมือนปวดไมเกรนมากตอนนี้ แล้วก็ตาปือง่วงแต่ไม่หลับ ถามว่าทำไมไม่หลับก็เพราะว่าปวดหัวมาก ย้อนกลับไป
แต่รู้สึกว่าเพลียๆนิดหน่อยอาจจะเป็นที่การเดินทางนะคะ เพราะว่าศูนย์มะเร็งที่แนนไปไปฉีดเนี่ยก็ค่อนข้างจะไกลจากที่บ้านนิดนึง แล้วก็เดินทางอะไรด้วย ก็เลยรู้สึกว่าแบบอาจจะเหนื่อยๆเพลียๆนิดหน่อยนะคะสำหรับคนที่ถามนะคะว่าแนนเนี่ยเป็น วี ไอ พี หรือเปล่า คือแบบว่าไม่ใช่แน่นอนแนนลงทะเบียนแบบถูกต้องตามกติกาทุกอย่างนะคะ อันนี้แนนก็จะแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าเออแนนไปได้ได้วัคซีนเข็มนี้มาจากไหนเนาะ คือแนนก็เข้ากลุ่มนี้นะคะ คือกลุ่มนี้เขาจะเป็นกลุ่มที่แบบว่าแบ่งปันแบบพวกข้อมูลการฉีดวัคซีนเข็มสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คนก็จะเข้ามาเยอะมากๆ ก็ก็เอาข้อมูลมาแชร์ๆกันเนาะ ก็ เขาก็เปิดให้ตอนแรกรู้สึกว่าจะเป็นโรงพยาบาลเลิศสินนะคะ แต่ว่าแนนลงทะเบียนไม่ทันแล้วก็เลยลงทันแค่ของศูนย์มะเร็งนะคะ แล้วตอนที่ลงทะเบียนเนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะไม่มี เอส เอ็ม เอส ไม่มีอะไรเลยแนนก็เอ๊ะมันเป็นแบบของจริงหรือเปล่าแบบลงลงแล้วจะได้จริงๆหรือเปล่าอะไรตอนแรกก็ยังไม่ค่อยเชื่อเหมือนกันแต่ว่าก็มีโทรไปถามนะคะ เหมือนกันโทรไปถามตามเบอร์ที่เขาให้ติดต่อก็เขาก็ยืนยันนะคะว่าแบบเออเป็นข้อมูลจริงๆ จะไม่ได้มี เอส เอ็ม เอส มายืนยันไม่ไม่ได้มีอะไรนั้นก็บอกว่าเออโอเคเขาบอกว่าให้มาตามวันนัดเลยแล้วก็โอเคตามนั้น แล้ววันรุ่งขึ้นนะคะเขาก็มีการแบบ เขาก็มีข้อมูลออกมานะ ให้เราออกมาแบบเช็คว่าเราแบบได้วัคซีนไหมเราลงทะเบียนสำเร็จไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือลงทะเบียนสำเร็จเนาะก็มาฉีดตามวันเวลาที่เขานัดได้เลย ก็สะดวกสบายมากๆ คนก็ไม่เยอะแล้วก็ สถานที่ฉีดนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบข้างหน้าโรงพยาบาลเลยนะ คือแบบไม่ได้เข้าไปอยู่ในแบบห้องแอร์ห้องอะไรก็แบบจะร้อนๆนิดนึง แต่ว่าแนนก็ว่าดีนะคะ ปลอดภัยดีค่ะ ไม่ต้องไปปะปนคนเยอะๆเนาะ ก็แนนคิดว่าอ่าอีกสักประมาณสองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือน เดี๋ยวแนนว่าแนนจะไปตรวจ ภูมิมาอีกทีนึง แล้วก็ของพี่สาวด้วยค่ะ อันนี้นะคะของพี่สาวที่แบบว่าไปฉีดด้วยกัน พี่สาวฝาแฝดค่ะ ฉีดด้วยกันวันเดียวกันทั้งแบบเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามก็เดี๋ยวไปดูนะคะว่าแบบเออใครจะภูมิสูงกว่าใครเนาะว่าว่าแบบเออฉีดวัคซีนแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครอยากรู้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามแนนได้เลยนะ ยังไงเดี๋ยวมีมาให้ดูแน่ๆ ประมาณน่าจะสองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนเดี๋ยวยังไงแนนดูอีกทีนะคะ ส่วนวันนี้แนนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ